สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ตุ๊ดอ้วน Channel นะคะแล้วคลิปนี้เป็นคลิป EP ที่ 6 แล้วนะคะที่มาสอนคฑาค่ะมีน้องๆหลายคนนะคะ inbox เข้ามาถามในเรื่องของการเดินไปด้วยแล้วก็ควงไม้คฑาไปด้วยนะคะว่าทำยังไงจริงๆการเดินไปด้วยควงไปด้วยเนี่ยค่ะแบ่งไปทั้งหมดเป็นแบบ2แบบนะคะก็คือคฑาเนี่ยอยู่บนมือทุกจังหวะเลยกับแบบที่2นะคะ คฑาอยู่บนมือเป็น on two นะคะก็คือควงทุกๆ2จังหวะพูดง่ายๆคือแบ่งคือ1ควงทุกๆจังหวะกับ2ควงทุกๆ2จังหวะงงไหมคนพูดเองก็งงเองทุกคนก็คงงงเดี๋ยวไปทำให้ดูเลยดีกว่าค่ะจะได้ไม่งงนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันก่อนนะคะคือวิธีการควงทุกจังหวะนะคะว่าทำยังไงค่ะ วิธีการควงทุกจังหวะนะคะคือการที่ไม้คฑาโดนมือเราทุกจังหวะแล้วเรานับจังหวะนะคะคืออย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะลองทำให้ดูก่อน5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7เห็นไหมคะทุกครั้งที่เราจับคฑานะคะมือจะนับ1 2 3 4 5 6 7 8ทุกครั้งที่มือเราสัมผัสกับคฑานะคะจะนับเป็นตัวเลขหรือเป็นจังหวะนะคะกับแบบที่2ค่ะคือทุกๆ2จังหวะนะคะแบบนี้จะใช้กับจังหวะที่เร็วนะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7เราจะจับไม้คฑาเฉพาะเลขคี่เท่านั้นนะคะ1 3 5 7เป็นการแบ่งจังหวะย่อยอีกนะคะเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนะคะ5 6 7 8จับ1 2จับ3 4จับ5 6จับ7 8จับ1 2จับ3 4จับ5 6จับ7 8จับ1 2จับ3 4จับ5 6จับ7 8จับ1 2 3มันจะเป็นการใช้สำหรับเวลาที่เราเดินจังหวะเร็วๆนะคะทีนี้วิธีทำง่ายๆเลยค่ะมือเราจับคฑาตอนไหนเท้าเราเหยียบพื้นตามตอนนั้นขอโทษนะคะพูดสลับกันเท้าเราเหยียบพื้นตามจังหวะตอนไหนมือเราหมุนคฑาตอนนั้นค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ขาซ้ายขาขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายหยุด เห็นไหมคะทุกครั้งที่มือเราสัมผัสกับคฑาเท้าเราจะเหยียบพื้นเดี๋ยวลองดูอีกครั้งนึงค่ะ5 6 7 8เหยียบ1 2 1 2 1 2 1 2เหยียบเหยียบ5 6 7 8อันนี้คือแบบควงทุกจังหวะนะคะเดี๋ยวเราไปดูแบบ on two ค่ะทุกๆ2จังหวะค่ะอย่างที่บอกนะคะแบบนี้จะทำทุกๆจังหวะที่1กับ3เพราะฉะนั้นจังหวะที่เราใช้เนี่ยจะเป็นจังหวะที่เร็วพอสมควรนะคะสักประมาณ 140 150 160 อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาจังหวะเร็วๆนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 3 5 7 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 5 6 7 8 1 2 3 4จับมือที่ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายเห็นไหมคะมือจะสัมผัสคฑาที่เท้าซ้ายเท่านั้น ซ้าย ซ้ายและหยุดเดี๋ยวลองดูอีกรอบนะคะทำให้เร็วๆให้ดูอีกรอบนะคะ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ซ้าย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 หยุด สำหรับ EP นี้นะคะหวังว่าน้องๆทุกคนคงจะได้ประโยชน์นะคะสำหรับการเดินไปด้วยแล้วก็ควงไปด้วยยังไงฝึกซ้อมเยอะๆนะยิ่งฝึกซ้อมเยอะเท่าไหร่ก็จะทำให้เราเก่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้ยังไงรบกวนช่วยกด Subscribe และกดแชร์ให้พี่โอนด้วยนะวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะบ๊ายบายค่ะ